ใครๆ ก็ชอบคิดว่าเราเรียนกันเครียด แต่จริงๆ แล้วอยากบอกว่า เรียนคณะนี้เหมือนอยู่ในสวนสนุกนะ มีทั้งมุมลุ้นๆ มุมหนักๆ และมุมสุดเหวี่ยงจี๊ดจี๊ดมันๆ เฮฮาไม่แพ้ใคร ถ้าอยากรู้จักพวกเราก็ตามมากันเลย
สวัสดีครับ วันนี้ MuLink รายการที่จะทำหน้าที่ต่อติดพิชิตคณะในฝันทุกคณะในมหาวิทยาลัยมหิดล จะขอพาน้องๆทุกคนเดินทางสู่สถานที่ร่ำเรียนฝึกปรือวิชาของเหล่าว่าที่เภสัชกรคนเก่งในอนาคต นั่นก็คือที่นี่เลยครับ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลครับ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เดิมชื่อว่าคณะเภสัชศาสตร์พญาไทมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนื่องจากคณะเภสัชศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ในขณะนั้น ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไม่สามารถรับนักศึกษาได้เพียงพอกับความต้องการ ดังนั้นจึงได้จัดตั้งคณะเภสัชศาสตร์ขึ้นใหม่อีกหนึ่งแห่ง คือที่ถนนศรีอยุธยา ตำบลทุ่งพญาไท ใช้ชื่อว่าคณะเภสัชศาสตร์พญาไท ต่อมาเมื่อมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานนาม มหิดล ให้เป็นชื่อมหาวิทยาลัย คณะเภสัชศาสตร์พญาไทจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลจนถึงปัจจุบัน
คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลก็เป็นคณะทางการศึกษาคณะหนึ่งนะคะที่มีบทบาทสำคัญในการผลิตเภสัชกรนะคะแล้วก็นักศึกษาปริญญาโทเอกให้กับ ประเทศไทย คณะเภสัชศาสตร์ของเราเนี่ยพยายามที่จะนำวิชาการที่ใหม่ๆเนี่ยมาสอนแล้วก็มีการพัฒนากระบวนการเรียนการสอนแล้วก็เนื้อหาของการเรียนการสอนเนี่ยอยู่ตลอดเวลา คณะของเราเนี่ยมีการสร้างผลงานวิจัยออกไป เป็นจำนวนมากนะคะเรียกว่าเกือบจะอาจารย์หนึ่งคนต่อหนึ่ง วิจัยนะคะที่ได้ตีพิมพ์ออกไปนะคะอย่างสม่ำเสมอมาโดยตลอดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราได้รับรางวัลงานวิจัยดีเยี่ยมนะคะจากสกวนะคะ แล้วก็ เรามีการนำงานวิจัยหลายอย่างเนี่ยออกไปใช้ประโยชน์ ในแง่ที่สามก็คือในเรื่องของการบริการวิชาการนะคะที่เรามีความภาคภูมิใจว่าคณะเนี่ย ได้มีการบริการวิชาการกับเภสัชกรที่จบออกไปแล้วในเชิงของการจัดประชุมวิชาการมาอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของบริการวิชาการอีกอันนึงที่มีความสำคัญแล้วก็คณะภูมิใจก็คือการที่ได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะคำว่าผู้ประกอบการในที่นี้ก็คือผู้ประกอบการที่ผลิตยา หรือผลิตยาสมุนไพรหรือเครื่องสำอางจากสมุนไพรต่างๆนะคะเรามีการถ่ายทอดเทคโนโลยี ที่ดีหมายถึงกระบวนการผลิตที่ดีกระบวนการขึ้นทะเบียนที่ดีเนี่ยให้กับผู้ประกอบการเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องสุดท้ายที่เป็นความภาคภูมิใจของคณะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือเรามีการสร้างศิษย์เก่าที่มีคุณภาพนะคะศิษย์เก่าของเราหลายคนเนี่ยได้ไปเป็นผู้บริหารทั้งในส่วนของโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนนะคะเป็นผู้นำในเชิงการสร้างระบบและการการวางระบบผู้นำในเชิงความคิดนะคะ หลายท่านนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็นเป็นผู้บริหารในกระทรวงสาธารณสุข หรือแม้แต่ในภาคเอกชน ต่างๆนะคะศิษย์เก่าของเราก็จะเป็นคนที่ได้รับการไว้วางใจนะคะแล้วก็เป็นที่กล่าวขวัญถึงในทางที่ดีมาโดยตลอด
และการจะก้าวเข้ามาเป็นนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนั้น ปัจจุบันมี สอง ช่องทางคือ ผ่านระบบ Admission และระบบโควตาหรือสอบตรงของมหาวิทยาลัย
โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับในคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลของเราเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยเราจะตั้งโควต้าของการรับนักเรียนนะครับเพื่อเข้ามาเป็นนักศึกษาในระดับปริญญาตรีของเราไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับโดยที่เราก็จะแบ่งออกเป็นสองนะครับรูปแบบในการรับสองระบบก็คือในระบบ admission กลางซึ่งตรงนี้เราก็จะรับประมาณ แปดสิบ คนแล้วก็อีกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนเนี่ยก็จะรับโดยระบบโควต้า
ซึ่งก็แบ่งเป็นโควต้าวิทยาเขต
ถ้านักศึกษาอยู่ในโควต้าพื้นที่ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเราก็จะมีโควต้าพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอำนาจเจริญและเราก็ยังมีโควต้าของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ด้วยนะครับ
โควต้าโครงการพัฒนาเภสัชกร
ทำยังไงเราถึงจะสามารถส่งเสริมนะครับให้คุณภาพของร้านยาเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็ตอบสนองกับความต้องการของสังคมและชุมชนได้มากขึ้นเราจึงได้คิดนะครับโครงการนี้ขึ้นมาถ้าเกิดว่าน้องๆเป็นลูกร้านยานะครับมีคุณสมบัติครบถ้วนตามข้อกำหนดเนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาในโครงการอันนี้ได้
โควต้าโครงการส่งเสริมความถนัดวิชาชีพ
นักเรียนคนไหนก็แล้วแต่เนี่ยครับที่มีความรู้สึกว่าแหมเราอยากเป็นเภสัชกรมากเลยเรามีแรงบันดาลใจสูงมากๆเลยแน่นอนที่สุดครับคุณก็ต้องสอบผ่านเกณฑ์ที่เป็นข้อกำหนดนะครับในเรื่องของการสอบวิชาพื้นฐานทั่วไปของนะครับทางมหาวิทยาลัยนะครับแต่อย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่นักศึกษาในระบบความถนัดทางวิชาชีพที่จะต้องทำก็คือการเขียนเรียงความส่งนะครับให้กับทางคณะเภสัชศาสตร์ของเราแสดงถึงพลังความตั้งใจความมุ่งมั่นและก็แรงบันดาลใจที่ตัวเองต้องการจะเป็นเภสัชกรในอนาคต
และโควต้าโครงการส่งเสริมเยาวชนดีเด่น
โควต้าประเภทนี้ที่เราให้กับนักศึกษาเนี่ยก็คือเป็นนักเรียนนะครับที่มีความสามารถดีเด่นนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของกีฬาดีเด่นหรือความสามารถในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นเราสามารถที่จะนะครับนำความโดดเด่นของเรานั้นเนี่ยนะครับมาเป็นหนึ่งในไครทีเรียที่จะเลือกนะครับในการเรียนกับคณะของเราได้
ซึ่งคุณสมบัติสำคัญของผู้สมัครโควต้าทุกโครงการต้องมีเกรดเฉลี่ยการเรียนมัธยมปลาย หก ภาคการศึกษา ตั้งแต่ สามจุดศูนย์ ขึ้นไป ยกเว้นผู้สมัครโครงการส่งเสริมเยาวชนดีเด่น ที่ต้องมีเกรดเฉลี่ย สองจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปครับ จากสถิติที่ผ่านมาพบว่าในแต่ละปี จะมีนักเรียนที่มุ่งหวังอยากเข้าคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นจำนวนสูงมาก เพราะฉะนั้นทางคณะจึงมีความมุ่งหวังที่อยากจะให้นักศึกษาทุกคนที่มีโอกาสสอบเข้ามาได้นั้น เป็นผู้ที่มีความฝันและความตั้งใจ อยากจะเป็นเภสัชกรจริงๆ ดังนั้นในรอบหนึ่งปีจึงมีหนึ่งวันที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลแห่งนี้ จะเปิดโอกาสให้น้องๆระดับมัธยมปลายได้เข้ามาเยี่ยมชม สัมผัสกับบรรยากาศบางเสี้ยวบางตอนของการเรียนการสอนของคณะ ทั้งนี้เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าตัวเองมีความสนใจอยากเข้าเรียนคณะเภสัชศาสตร์แห่งนี้จริงๆ ในค่ายที่ชื่อว่า Open Capsule Day
Open Capsule เป็นโครงการที่เปิดเพื่อที่จะให้นักเรียนนะครับที่มีความต้องการและอยากรู้ว่าคณะเภสัชศาสตร์คือใครเภสัชกรคือใครนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยนักศึกษาที่อยู่ในชั้นปีต่างๆของเราเนี่ยนะครับจะมารวมตัวกันรวมกลุ่มกันแล้วเซตกิจกรรมขึ้นมาซึ่งก็จะมีทั้งกิจกรรมในแง่ของสันทนาการที่ให้ความสนุกสนานกับน้องๆและในขณะเดียวกันก็จะสอดแทรกในเรื่องของวิชาชีพและนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีการจัดกิจกรรมโดยการเวียนไปเป็นฐานต่างๆซึ่งในแต่ละฐานเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่แสดงถึงว่าเมื่อเขาตัดสินใจที่จะเข้ามาเรียนในคณะเภสัชของเราแล้วเนี่ยเขาจะต้องเจอกับรูปแบบของการเรียนวิชาชีพหรือว่าวิชาการแบบใดบ้าง
สำหรับปีนี้ Open Capsule Day จัดขึ้นเป็นปีที่ เก้า แล้วล่ะครับ ใช้ชื่อว่าเปิดแดนเนรมิต Pharmacist พิชิตฝัน
ปีนี้นะคะคอนเซปต์งานจะเป็นคล้ายๆสวนสนุกค่ะ อยากให้น้องมาแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายอะค่ะ แล้วก็สนุกไปกับงานที่เราจัดขึ้น กลุ่มที่ตั้งชื่ออะค่ะ ก็จะตั้งชื่อตามคอนเซปต์ของเราค่ะ ปีนี้เราเป็นคอนเซปต์สวนสนุก ก็เลยตั้งชื่อบ้านอย่างเช่น ม้าหมุนไวกิ้งรถคุณปู่อะไรเงี้ยค่ะ ให้เข้ากับทีมงานที่ตั้งขึ้นมาค่ะ
และแน่นอนครับงานดีๆแบบนี้ MuLink ก็ไม่พลาดอยู่แล้ว ที่จะมาตามติดกิจกรรมสนุกสนุกฮิปฮิปที่นี่กันเลยทีเดียว บรรยากาศช่วงเช้าก็คึกคักเชียวครับ มีน้องๆระดับมัธยมปลายจากทั่วประเทศ มาร่วมงานกันมากมายถึงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเลย
ที่สนใจสมัคร Open Capsule Camp ครั้งนี้นะคะ ก็อยากรู้ว่าเภสัชเขาเรียนอะไรกันบ้าง เขาทำอะไรกันบ้างอะค่ะ
ตอนนี้อยู่ม ห้า แล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องแบบว่าหาอะไรที่ควรจะเป็นตัวเองเลือกสายที่จะเรียนได้แล้ว แล้วคณะเภสัชก็เป็นอีกหนึ่งคณะที่น่าสนใจ สามารถต่อยอดอาไปได้ไกลในอนาคตค่ะ ก็คือแบบว่าถ้ามาค่ายก็น่าจะได้แรงบันดาลใจหรืออะไรกลับไปจากค่ายค่ะ
คาดหวังว่าจะได้รับความรู้ต่างๆในการศึกษาอย่างเช่นปีหนึ่งปีสองหรือว่าปีสามเขาเรียนอะไรบ้างค่ะแล้วก็จะได้แนวทางในการทำงานว่าต้องทำงานอะไรบ้าง
กิจกรรมเริ่มต้นอย่างอบอุ่นด้วยการต้อนรับจากพี่ๆ คณะอาจารย์ และท่านคณบดีคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
รู้สึกยินดีนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่น้องๆทุกท่านที่มาอยู่ในที่นี้เนี่ยได้ให้ความสนใจที่จะเข้ามาดูว่าคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนั้นเป็นอย่างไร คงจะเป็นข้อมูลพื้นพื้นฐานนะคะที่จะทำให้น้องๆได้ตัดสินใจ เอ๊ะมันใช่ตัวเราไหมเนี่ย วิชาแบบเนี้ยมันใช่ตัวเราไหม แล้วถ้าใครชอบเรียนเภสัชจริงๆ คณะเภสัชมหิดลนะคะ ก็ยินดีต้อนรับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ในการได้เลือกสาขาวิชาเรียนที่ตัวเองต้องการ และก็ให้สามารถที่จะเข้าในคณะที่ตัวเองต้องการได้สมความตั้งใจ
จากนั้นพี่ๆนักศึกษาเขาก็เริ่มต้น warm up น้องๆกันด้วยกิจกรรมสนุกๆเพื่อสร้างความคุ้นเคย รวมถึงแนะนำให้รู้จักกับกิจกรรมวันนี้ ผ่านบทเพลงสนุกๆประจำค่าย
มาเรียนรู้ตั้งแต่กันมาเรียนรู้ตั้งแต่กัน Open Classroom เรามาเล่นสนุกด้วยกันเรามาเล่นสนุกด้วยกัน Open Classroom มามารู้จักกันมารู้จักกันเมื่อเราพูด
และถัดจากนั้นก็ถึงเวลาตะลุยฐานกิจกรรม ซึ่งนี่ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญที่น้องๆจะได้สัมผัสกับตัวอย่างการเรียนการสอนของคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองครับ
คือหลักสูตรของเภสัชมหิดลนะครับเราเราจะเรียกว่าเป็นหลักสูตร PharmD นะครับชื่อชื่อเต็มก็คือ Doctor of Pharmacy นะครับก็ถ้าเป็นภาษาไทยคือเภสัชศาสตร์บัณฑิตนะครับเราจะเรียนทั้งหมด หก ปีด้วยกัน เอ่อเราจะแบ่งเรื่องของการเรียนเนี่ยเป็น สองช่วงใหญ่ๆด้วยกันนะครับช่วงแรกเนี่ยก็คือชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สี่นะครับเราก็จะเรียนวิชาที่เป็นด้วยกันทั้งหมดนะครับอยู่ด้วยกันนะครับตอนช่วงปีที่ห้าที่หกเนี่ยเราจะแยกเป็นสาขาเน้นเฉพาะนะครับซึ่งของเภสัชมหิดลเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองสาขาด้วยกันนะครับก็คือสาขาทางด้าน Pharmaceutical Science หรือว่าเป็นสาขาผลิตภัณฑ์นะครับกับอีกหนึ่งสาขาคือสาขาทางด้าน Pharmaceutical Care นะครับหรือสาขาทางด้านผู้ป่วยนะครับก็คือเน้นทางด้านการทำงานในโรงพยาบาลเนื่องจากวิชาที่เราเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับยานะครับพอพูดถึงยาปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องเกี่ยวข้องกับหลายส่วนมากเลยนะครับส่วนที่เราจะเกี่ยวข้องหลักๆก็คือในเรื่องของ ร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาที่จะต้องใช้มากๆคือกลุ่มทางด้านวิชา ชีววิทยา นะครับ จะเป็นเรื่องของ เกี่ยวข้องแต่ระดับ ออร์แกนหรืออวัยวะของร่างกายนะครับลงไปจนถึงจนกระทั่งถึงระดับเซลล์นะครับถึงลักษณะของฟังก์ชันหรือการทำงานของระดับเซลล์เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยเราจะต้องเรียน ค่อนข้างค่อนข้างลึกพอสมควรเพราะว่าเราต้องรู้ว่าเมื่อเราได้รับประทานยาเข้าไปแล้วเนี่ยหรือฉีดยาหรือจะด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ยามันไปออกฤทธิ์หรือไปทำยังไงกับร่างกายนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เน้นมากเกี่ยวกับเรื่องของยาก็คือว่าตัวยา เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของของยาที่เรารับประทานหรือใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นยาที่เป็นเป็นสารเคมีเพราะฉะนั้นผู้ที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยต้องมีความรู้ในเรื่องของเคมีค่อนข้างดีพอสมควรนะครับเพราะว่าเราต้องทำการผลิตยา เพราะถ้าผลิตยาปุ๊บเนี่ยเราต้องมีรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติของตัวยาซึ่งตัวยาก็คือสารเคมีส่วนใหญ่จะเป็นสารเคมีนะครับหรืออาจจะเป็นสารช่วยอื่นๆที่อยู่ในในเม็ดยาหรือว่าในในสูตรตำรับที่เป็นยาน้ำยาครีมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเราต้องรู้คุณสมบัตินั้นความรู้ในเชิงทางด้านเคมีกับทางด้านเชิงชีววิทยาเนี่ยจะค่อนข้างใช้มากในการเข้ามาเรียนสาขาทางด้านเภสัชศาสตร์นะครับ
แม่ฟังดูแล้วไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ กว่าที่จะจบมาเป็นเภสัชกรได้ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ๆนักศึกษาคณะเภสัชมหิดล เขาก็เลยได้จัดเตรียมฐานกิจกรรมตัวอย่างการเรียนการสอนในคณะ มาให้น้องๆได้สัมผัสและเรียนรู้กัน เพื่อให้น้องๆได้รู้ว่าจริงๆแล้วเรียนเภสัชนะเขาไม่ได้มีแต่ขายยานะครับ ยังต้องมีหน้าที่และความสามารถอย่างอื่นอีกด้วย ซึ่งฐานการเรียนรู้ที่พี่ๆเขาเตรียมไว้นั้นมีทั้งหมด หก ฐานกิจกรรมด้วยกันครับ แต่ละฐานจะมีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกบ้าง เราไปตามดูพร้อมๆกันกับกลุ่มนี้ครับ หนูลมกรด นำทีมโดยพี่ดรีมและพี่กิฟต์ครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ พี่ขออนุญาตแนะนำตัว พี่ชื่อพี่ดีมปีสี่ค่ะปรบมือ
ค่ะพี่ชื่อพี่กิฟต์นะคะ อยู่ปีสี่เหมือนกันค่ะ
วันนี้พี่สองคนจะเป็นพี่ facilitator เพื่อคอยอำนวยความสะดวกต่างๆทุกด้านให้กับน้องๆ น้องมีปัญหาอะไรสงสัยถามพี่ได้เลยอ่ะสำหรับวันนี้เราจะพาน้องไปตะลุยกับสวนสนุกของคณะเภสัชศาสตร์ของเราที่เราได้จัดขึ้นมาให้น้องว่าพี่ๆเนี่ยต้องเรียนอะไรกันบ้าง น้องๆจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยว่าเออเราชอบไหมแบบนี้โอเคไหมคะ เดี๋ยวถ้ายังไงน้องๆเข้าไปแลบแล้วสงสัยอะไรถามพี่ในแลบได้เลย จะมีพี่คอยดูแล แล้วก็อย่าลืมนะ เข้าไปแลบปั๊บทำความเคารพพี่โอเคไหมคะ โอเค บายค่ะ
Go.
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย